นพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนแก่ป่าแก่มี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ คงยืนงงพอหัวหน้าวงยับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางก่อนลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีทุกคนกันละกันนะจ๊ะเด้อ ขอบพระคุณนะคะวันนี้เสียงอาจสิขึ้นจมูกเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้
เสียงแหบเสียงแห้งครับเพราะว่าเดินทางเดินสายทุกมือครับพี่น้องครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมา รถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ คงยืนงงพอหัวหน้าวงยับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณค่ะ กราบลงตักลุงป้าอาให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังหัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและกำลังกันนะจ๊ะ
บรรยากาศงานวันนี้นะครับ
เสียงปรบมือสดๆกันละกันจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อเอกจะไปนั่ง
คือว่าจังสันนะ
โทรศัพท์คนจะไปนั่ง
เอาว่างานไหนก็ยังเห็นใส่สุดอีกสุดหนึ่งอยู่
โทรศัพท์กระเป๋าอยู่หันจะทายไปไหม
โอ้ อาศัยไปกันต่อกันรายการเด้อค่ะเด้อ อือขอบคุณค่ะเลย ขออภัยด้วยค่ะวันนี้เสียงอาจจะบ่ดีปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันเป็นน้ำอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยล่ะก็ปรับตัวเขาบ่ทันแหน่จักหน่อย หักล่าที่ผาแต้มค่ะอาจารย์
มื้อนี้นะครับขอบคุณไปยังนะครับไฮลักรีเวอร์มินิเฟสติวัลนะครับสองศูนย์สองสาม ขอบคุณไปยังนะครับท่านผู้จัดการนะครับ ท่านณรงค์สิทธิ์เครือรัตน์นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย ยืนอ่อนผ่อนใจกันในรอบอีกสักก่อนกันละกันนะจ๊ะเด้อ เสียแรงที่น้องนี่รอเพราะสิ่งมันพอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน แล้วพานอนผ่อนหมอนข้างหวังเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแต่นั่งเคียงไปแนบเคียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำพาหัวใจพลอยด่างและโศกเศร้าโศกาบุญต่ำละน้อยวาสนา บุญต่ำละน้อยวาสนามาเจ็บผู้ราไปรักเขาข้างเดียวเลี้ยวบังหน้าของตัวนี่แฟนแฟนจะแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่งคอยโซแรงเป็นหยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทำร้ายเจ้าชู้ที่พอ มาขอแล้วเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นบ่ต้มเก่งละอายต้มโลกอายท่านบ่สงสารต้มให้มันโยบ่จังสิสมใจเจ้าท่านบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งหามันอายดินและฟ้าขอแล้วไม่เฉยพูดหกเยยมันนายโอเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเออ เฮ้เฮ้ มา เลี้ยวบังเงาผมตัวนี้แวนแฟนจะแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นยังบ่แต่งหอยเสแลงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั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 งเดผู้ชายผู้ชายจะชูที่คอ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นเพราะต้มเก่งหลายต้มโลดอายกันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมามันที่เฮ็ดตั้งท่ามันอายยิ่งแลกาขอแล้วเพียงเฉยผู้ถูกเยยมันง่ายเอาเหลือจังเสียแรงรอ ใจสู้ขอก็ยังเหรอ โอ้ยแล้วก็เฮ็ดหนาเนาะนั่นเนาะ หันไปทางบุญหันไปยังทางนี้
ป้า
ขอบพระคุณค่ะ
เต้นให้เมืองไหมก็เต้นให้เมืองไหมด้วย เต้นจะได้กว่าบ้านทาได้กว่าบ้าน อาจารย์สามชา เมื่อหนาพ่อไปเตามาน้ำหน่อยเอาไม่ได้ลูกเขาเจ้าสิไหลไห้ได้เห็นว่านั่น
ใจกันไหน
นั่นเห็นว่าน่ะนั่งไม่เห็นติ่งแห้งมาเลยได้เสียงห้องเสียงไห้นั่นน่ะ
อ่ะหนูหนูเดี๋ยวนะขาฝากถามแม่หน่อย
ฝากถามว่า
แม่มีผัวยัง
เอาสมมติมีผัวเขาเขาสิได้ลูกบ่
เหรอ เออถามฝากถามแม่หน่อย
อ่า
แม่จะได้ผัวใหม่ไหม
พอเพิ่นกลับมา
หนูจ๋าน้าพูดเล่นนะ ผัวเขามาผัวเด่นเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวบางนายจะพอนะเว้ย จนลูกเขาจะเสียหายไหม
ละ เดี๋ยวเดี๋ยวบางหนาหน้าแล้วหน้ากินตับเลย กินแต่ตับมาหน้าบอกว่ากินตีนหนูน้ำบอกชัวร์เลยเนาะ
เอาเจ้ายิ้มมั้งเนาะ ยิ้มเหมือนคนอายุยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ยิ้มเหมือนคนอายุสี่สิบปี
สี่สิบปี
ยิ้มเหมือนอายุเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปี
ยิ้มเหมือนอายุเก้าสิบปี
บอกพี่น้องเจ้าไม่ยิ้มเด้อหัวหน้าเด้อ แค่ร้อยปีคนก็ตายแล้ว
ยิ้มจะได้กระดาเดียวคือเขา
อันบอก พี่น้องครับ ผมอยากถามความในใจของพี่น้องเด้อ
อ่า
ระหว่างผม กับบัจโจผู้ใดรอกว่ากัน
เดี๋ยวเป็นคำถามที่มันคิดหนักอีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสียงกันแล้วกัน เอาขันว่าขันว่าบอสโจรอกลัวตบมือค่ะ
รอรอเพิ่นว่ารอ
เออเอาขันว่าบอสโจรอกว่าเพิ่นนี้เออเอาขันว่าเพิ่นนี้รอกว่าบอสโจตบมือตบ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 
เอา
ตบขึ้น ไม่งั้นบ่ตบ
เดี๋ยว มุเจ้าเอายังเฮ็ดตา
หัวหน้าครับ เจ็บเขียงเพิ่นหลักฐานมันบ่งบอก
เอา การเพิ่นบอก พี่น้องมวลแล้วก็อย่าลืมโตโยต้าศรีสะเกษนะครับรถคันขาวๆอุ้งอิงก็ซื้ออยู่นี่ออกอยู่นี่เด้
คิดฟรี
นะครับซื้ออยู่นี่ถอยออกอยู่นี่เลยป้ายแดงบัดมาดเมื่อวานในป้ายขาวผู้ใดๆน้ำแน่ สามหนึ่งสี่เต็มๆได้เนี่ย นะฮะทะเบียนใหม่อุ้งอิงเพชรบ้านแพงเต็มๆเลยหนึ่งสี่เลขเฮ็ดบุญกฐินพร้อมเก้าเก้าศูนย์
จ้ะ
อาจังหวัดเรา งวดสิมาตัวใดลูก
เดี๋ยว แต่เจ้าของก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเอาตัวใด
ขอบคุณไปยังนะฮะรถรุ่นใหม่ให้รักรีโวมินิเฟสติวัลสองศูนย์สองสามวันนี้ขอบคุณไปยังนะครับท่าน นะครับ